สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าว ภูไทครับ กับช่องบ่าว ภูไทครับ พามาเบิ่งยันมาร์ 49 ลากเครื่องตัดครับ ตอนนี้ตัดมาแน่แล้ว อ้อยสั้นมีค่อยเยอะมาครับ โอ้ ลมครับ ถ้าอ้อยยาวนี่ตัดได้ง่ายอยู่ครับ เบิ่งครับ ภาพที่ตัด ตอก็สิประมาณนี้ ตัวนี้เป็นอ้อยตอเด้อครับ หม่องสูงก็สูงแน่ครับ จักแล้ว กองอยู่เสือ มีถามเรา ฮะ ไหนจะกองอยู่เสือ โอ้ แดดแฮงครับ เบิ่งตอนเทครับ ตัวนี้เทกองกองกองกันไว้ครับ เอาไว้ เดี๋ยวก็คีบ รถคีบกำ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 เอาเลยครับ เพราะว่าเอาออกแต่นี่ครับ เอาออกแต่แปลงอ้อย เพราะว่าสิไถครับ แปลงอ้อยน่ะจะไถ ก็เลยเอาอ้อยไปกองข้างนอกครับ ถ้าตัดฮ้ายนี่ กองในแปลงได้เลยครับ กองตัดแล้วก็ถอยเบี่ยงมาแล้วก็กองเลยครับ แต่ตัวนี้ก็คือ เอาตัวนี้ครับ จะจูด ตัดออกแล้วก็จูด แล้วก็สิไถปลูกมือครับ ว่าจะไปเบิ่งอยู่หน้ารถ ผมจะไปเบิ่งข้างหลังเอา อ้อยสางมีคักเพิ่นเลยครับ อาจสิหกแน่ เพราะว่าขนสางเอาครับ เครื่องมีทันมา เครื่องสางมีทันมา แล้วก็ขนสางเอา ก็มีเอาออกคักพร้อมครับ เพราะว่าจะไปเฮ็ดพันธุ์ปลูกนะครับ เพราะว่าสิได้ปลูกอยู่แล้ว ย้านบัง คือมันบังลำต้นไว้นำครับ เพราะว่าเพื่อสิได้ปลูกเนาะ คันฝนมีตกก็น่าจะได้ปลูกอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ก็เลยเก็บไว้แน่ อ้อยสั้นครับ อ้อยสั้นมันมีอันปั้นขึ้นมาครับ กองเตอร์เราเยอะว่าแนวเหลือซะ เราจะกองมั้งเหรอ เราจะปลูกอีกส่วนหนึ่งบ่ อ้อยห่างครับ ก็เลยเอามาปลูกมา เครื่องเพิ่งเอามาตัดครับ สั่นแน่นะครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่ขากล้อง เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งไอ้ตอนเทอีกรอบหนึ่งครับ โอ้ ถ้าอ้อยสร้างแล้วก็สิแปนแน่ครับ ก็คือตัวนี้ล่ะ ตัดไฮ่ด้วยกันนี่แหละครับ ตัดไฮ่ เดี๋ยวบัดตัดไฮ่สิถ่ายหลายคลิปอยู่ครับ เพราะว่าสิได้คีบนำกับแก่นำครับ รถคีบก็มีทันได้ไปถ่ายให้เบิ่งอยู่ครับ ทันได้รีวิวให้เบิ่งอยู่ รถคีบไปยันมาติดคีบคูโบต้า คือตัวนี้มีทันได้แล้วครับ ทันได้ไปซื้อแป๊บมายันอ้อยเฮา เดินไปซื้อปะเหล็กฮาวตัวนี้ครับ เดินแป๊บไปนี่ เอ็ดแป๊บงอมาแบบนี้ เตะอ้อยเฮาครับ กะเพิ่งเอามาใช้นะครับ มันต้องแต่งต้องแปลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าเฮาใช้งาน เขาก็ผลิตมา เฮาก็ต้อง แนวเรือมันดี เฮาก็มาแต่งมาเพิ่มเสื้อเอานะครับเนาะ แล้วถ้าเบิ่งตัวนี้ครับ เอ้า เดี๋ยวเด้อ โอ้ ที่ถอยออกนี่ก็คือสิไถครับ แปลงที่ตัดออกแล้วนี่สิไถ ถ้าตัดหายก็ถอยเบี่ยงมาแล้วก็กอง ถอยเบี่ยงมาแล้วก็กอง แต่ว่าตัวนี้อย่าเอาออก อย่าจูด อย่าไถครับ ก็เลยได้ถอยออกไปกองไว้ทางนอก ก็คือเยินไถแปลงที่อันนี้นะครับ แปลงที่ปลูกนี่ ก็เลยได้ถอยออกไปกองข้างนอก โอ้ พอ พอ ประมาณ 100 กว่าได้ครับ 100 กว่าลำ มีต่ำกว่า 120 ผมได้นับเบิ่งอยู่ครับ ตัดประมาณส่ำนี้ ประมาณ 120 มีหลุด 100 ครับ อ่ะ หลุดก่อนแล้วนะ มันห่างโพด โอ้ แดดหลายครับ ลงเตอร์ ลงเตอร์
เลี้ยวเข้าไปซึ่ง
มีต้องโป่งเด้อ คันโป่งมันสิเตะคันนาพาน่ะ
เนี่ย อย่าเริ่มเร็ว ไปทางนี้เข้าไปไหน
เบิ่งตอนเทครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกรอบหนึ่งผมก็จะจบคลิปแล้วครับ ซั้นผมขอจบคลิปตัวนี้เนาะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากติดตามช่องบ่าว ภูไทผมด้วยครับ ผู้ใดติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ
เดี๋ยวก็ยังอยู่เนาะ
บ่แล้ว ไปกินเทื่อแรกพู้น ไปกินเทื่อแรกพู้น สด ไปกินกอแรกเลย ตัดต้นไม้ไว้นี่ก็ขนแล้วครับ ตัดหน่อไปตั้งไว้ กะซั่นก็คันได้พื้นที่ก็กินแต่ละกอแบบนี้ ก็ต้องเพื่อส่งรถครับ ถึงสิได้ สลักน็อตหลุดครับ แฮนด์โซ่ คือซั่นก็จบคลิปเท่านี้แล้วครับเนาะ สวัสดีครับ